สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนด้วยจ้า มื้อนี้ปุ๊กมีข่าวดีและบ่ดีสิมาอัปเดตให้ฟัง คือว่ามื้อวานนี้ได้บอกไปแล้วว่ารอฟังผลตรวจ บัดนี้ผลตรวจมาประมาณ 6 โมง 6 โมงแลงนี่จ้ะ มันค่ำโพดก็เลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้ปุ๊กจะมาอัปเดตมาบอกข่าวดีก็คือว่าปุ๊กผลตรวจมาบ่ติดโควิดจ้า เป็นเนกาทีฟจ้ะ เขาส่งอีเมลมาบอกจ้าว่าบ่ติด แล้วก็ตอนนี้ปลอดเชื้อ ณ มื้อนี้ตอนนี้ปลอดเชื้อโควิด แต่ข่าวร้ายคือว่าแฟนติดโควิด 100% จ้า เขาก็ส่งผลตรวจมาทางอีเมลของแฟนตามนี้จ้า แล้วก็ตอนนี้ดีใจคือว่ายังเหลือปุ๊กบ่ติด ก็ยังดีจ้าที่บ่ติดนำหมู่ในบ้าน ตอนนี้น้องทาเนียก็ยังกักตัวอยู่ในห้องนอนอยู่ แฟนก็ยังกักตัวในห้องนอน ตอนนี้เหลือปุ๊กอยู่ผู้เดียว คือต้องเฮ็ดกับข้าว ต้องเอาข้าวเอาน้ำให้แฟนกับลูกจ้า ตอนนี้ดีใจมาก ดีใจสุดๆจ้า ที่ไม่ติดโควิดจ้า และก็สิพยายามรักษาเจ้าของให้บ่ติดโควิด ให้ได้นานเท่าที่จะนานได้จ้า เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิติดบ่ เพราะว่าหมอบอกว่าเป็นสุ่มเสี่ยงที่สุด เพราะว่าเชื้อมันอาจจะยังอยู่ในบ้าน เฮาบ่รู้ว่ามันอยู่ตรงใดแน่ แต่ปุ๊กสิระวังที่สุดเท่าที่จะระวังได้ค่ะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด และสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้า ปุ๊กก็ขอมาอัปเดตแค่นี้ก่อนจ้า โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าจ้า โอเค สวัสดีค่ะ